ทาดา ต้นส้มน่ารักไหมคะ ตรุษจีนกำลังจะมาค่ะทุกคน 29 มกราคมนี้ก็เป็นตรุษจีนของปีพศ 2568 แล้ว ทุกปีอ่ะเวลาที่มีเทศกาลอะไรทำนองนี้ค่ะ เทศกาลที่สามารถมูได้อ่ะ กิ๊บก็จะชอบมีเคล็ดเล็กๆน้อยๆให้ตัวเองอ่ะ แบบมันเป็นเรื่องสนุกๆ แล้วก็เป็นความรู้สึกดีทางใจของกิ๊บด้วย ถ้าใครอยากลองทำดูก็เชิญชวนเลยนะคะ เพราะกิ๊บเชื่อว่าทุกคนสามารถทำได้ เดี๋ยวเรากลับมาต่อที่ความเชื่อของกิ๊บที่มีกับวันตรุษจีนนะคะ ว่ากิ๊บมูอะไรบ้างที่ผ่านมา ที่ผ่านมาเวลามีตรุษจีนเนี่ย กิ๊บจะตกแต่งต้นส้ม ต้นส้มที่เป็นต้นจริงนะคะ กิ๊บจะซื้อริบบิ้นแดงอ่ะ มาผูกให้สวยงามเลย ริบบิ้นสีแดงอะค่ะ ต้องเป็นสีแดงด้วยนะ เพราะต้นส้มมันเป็นสีทองใช่ไหม แดงทองก็เป็นสีแบบมงคล แล้วก็ความหมายก็คือแบบ glory รุ่งเรืองอะไรทำนองนี้อยู่แล้ว และทุกปีอ่ะก็จะเอาซองสีแดง แล้วก็ใส่เงินที่เป็นธนบัตรแบงค์ใหม่ แบงค์อะไรก็ได้ที่เราอยากใส่ แต่ว่าธนบัตรใบนั้นอ่ะ เราจะยังไม่ได้ใช้ทันทีนะ เราจะต้องไปวางไว้ใต้ต้นส้มประมาณ 7 วัน แล้วก็ตอนที่เอาไปวางก็อธิษฐานด้วยว่าขอให้แบบ เงินเนี้ยมันเป็นเงินขวัญถุงที่จะไม่มีวันหมด ที่เราจะไม่มีทางใช้หมดอะไรทำนองนี้ค่ะ พอวันที่ 7 เราก็ไปเอา เงินออกมา แล้วเอามาไว้ในหิ้งพระ แล้วก็เวลาที่เราไหว้พระอะไรก็คือเงินก็อยู่ในนั้นแล้วจนครบแบบ แล้วแต่เราอธิษฐานนะคะว่า 3 เดือน 5 เดือน เราก็ค่อยเอาแบงค์นั้นออกมา แล้วก็มาใส่กระเป๋า พอมันอยู่ในกระเป๋าตังเรามันก็จะกลายเป็นเงินเหมือนเงินขวัญถุงอะค่ะ ที่จะมีหน้าที่ในการเรียกทรัพย์อื่นๆเข้ามาให้มาอยู่ในกระเป๋าเรา แล้วก็รักษาเงินในกระเป๋าเราให้มันอยู่ อันนี้มันเป็นความเชื่อนะคะ แล้วความเชื่อเนี่ยกิ๊บไม่ได้คิดขึ้นมาเอง กิ๊บไปได้ยินมาจากช่องนึง ถ้ากิ๊บจำไม่ผิดน่าจะชื่อรายการฮวงจุ้ยเที่ยงวันนะคะ เป็น รายการของลูกศิษย์อาจารย์มานะคะ เขาเคยพูดไว้ แล้วกิ๊บก็เอามา adapt เพราะว่ากิ๊บจำไม่ได้ว่าเขาอะต้องเอามาใส่หิ้งพระหรือเปล่าหรือยังไง แต่ว่ากิ๊บเอามาใส่หิ้งพระ เพราะว่ามันมี ตอนที่กิ๊บไปไหว้ครู แล้วเขาให้เบี้ยมา แล้วเขาก็เหมือนกับแบบว่าให้เราเอามาวางไว้ที่หิ้งพระก่อน1ปี แล้วก็เอาไปใช้ แล้วกิ๊บก็เลย adapt วิธีการนี้เอามาวางไว้ที่หิ้งพระ แล้วก็ อธิษฐานนะว่าเราจะต้องการวางไว้ 3 วัน 5 วัน 7 วัน 3 เดือน 5 เดือนก็แล้วแต่เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเอามาใส่กระเป๋าแล้วเป็นขวัญถุง ซึ่งมันก็เป็นกุศโลบายที่ดีค่ะ เพราะว่าทำแล้วมันก็เหมือนกับแบบเราก็โอเค เราก็อุ่นใจ แล้วเราก็เล่าให้เพื่อนๆที่เรารู้จักหรือว่าลูกค้าของเราฟังอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เป็นเรื่องที่แลกเปลี่ยนกันสนุกสนานดี กลับมาที่ของมูของเราค่ะ ว่าเราสามารถใช้อะไรมูได้บ้าง สำหรับกิฟนะทุกอย่างค่ะจะเป็นนาฬิกาปากกาสมุดหนังสืออะไรคือมูได้หมดเลยกิฟก็มูมาตั้งแต่กระจกเสือคาบดาบหรือว่าจะเป็นโมบายต่างๆน้ำเต้าอันนี้กิฟก็ทำเองนะคือก่อนที่จะมาถึงจุดที่ทำเองอ่ะกิฟก็เคยงมงายมาก่อนคือมันเหมือนกับแบบว่าเราหวังอ่ะกิฟมีจุดด้อยของตัวเองเลยคือ รู้สึกอยากเป็นคนรวยอ่ะไม่รู้เป็นไร <laughs> มันรู้สึกว่าแบบทำไมฉันอยากเป็นคนรวยจังก็ไม่รู้แล้วเราก็แบบมีครั้งหนึ่งคือเราเกี่ยวกับเรื่องของการไปประมูลงานอ่ะแล้วเราก็แบบอุ๊ยได้ตัวเลขมาค่อนข้างสูงเลยเราก็รู้สึกว่าอยากประมูลชนะงานนี้มาก แล้วตอนนั้นน่ะก็มีแบบ อาจารย์ที่เรานับถือเนาะเขาก็จะมีเครื่องรางของขลังจำหน่ายอยู่แล้ว ก็เลยไป โหซื้อมาเยอะอ่ะก็คือเยอะแหละ ซื้อมาแล้วก็วางตามมุมที่เขาแนะนำให้วางมุมไหนให้ทำยังไงก็ทำ ปรากฏว่าประมูลไม่ผ่านก็คือไม่ได้งานนั่นเอง <laughs> มันรู้สึกฮึดๆอยู่ในใจไงไม่รู้แต่ว่าก็คิดว่า ก็ไม่เป็นไรหรอกแล้วคราวนี้มีครั้งหนึ่งไปคุยกับใครไม่รู้อะค่ะแล้วเขาก็บอกว่า รู้ไหมว่าเคล็ดน่ะมันจะวางเฉยๆไม่ได้หรอกนะทุกสัปดาห์เราจะต้องไปจับ แล้วก็ เหมือนใส่พลังให้น้องใหม่อะอย่างเช่นถ้าเราเกิดวันจันทร์แล้วก็ทุกวันจันทร์เราก็ไปส่งพลังให้น้องว่าให้น้องอะทำหน้าที่นี้นะถ้าน้องมีหน้าที่เรียกทรัพย์สินก็ขอให้น้องเรียกทรัพย์สินจากเรื่องอะไรถ้าหน้าที่ของน้องมีการป้องกันภัยก็ขอบอกให้น้องคือทุกสัปดาห์เราต้องไปเติมพลังให้เขา จุดนั้นเลยที่เป็นจุดที่กิ๊บคิดว่า งั้นใครก็ทำของขลังได้สิเพราะสุดท้ายแล้วฉันซื้อมาฉันก็ต้องมาเติมพลังให้น้องอยู่ดี ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ก็เลยกลายเป็นคนที่บันดาลของขลังขึ้นมาเองอยากได้อะไรเป็นของขลังก็ทำเลย อย่างปีเนี้ยได้ต้นส้มมาใช่ไหมคะกับไอ้สีแดงๆเนี่ยคือไม่รู้เรียกว่าอะไรจริงๆ ขอโทษทีที่ไม่ได้ไปศึกษามาก่อนแต่ว่าคือมันได้มาฟรีไงคะก็เลยแบบเอามาทำนี่ค่ะวิธีการทำของกิฟมาถึงแล้วนะคะกิฟก็จะเนี่ยค่ะเดินจงกรมนั่งสมาธิคือบางอันกิฟก็ไม่ได้ถ่ายรูปนะแต่มันกิฟก็มีการเดินจงกรมนั่งสมาธิด้วยแล้วก็อันนี้ก็น่าจะเป็นการขั้นตอนมานั่งสมาธิแล้วแหละแล้วก็ เหมือน ที่เราจะนั่งสมาธิก็คือวิธีการปกติที่เราเคยนั่งเลยเรานั่งวิธีไหนเราก็ใช้วิธีนั้นแต่ทีเนี้ยมันจะมีจุดสำคัญอยู่ที่ว่าตอนที่เราอธิษฐานที่จะเหมือนแบบส่งพลังไปให้สิ่งของหรือวัตถุนั้นๆน่ะ มันต้องสมาธินิ่ง นิ่งมากๆต้องสมาธินิ่งก็คือว่าต้องมีการซ้อมเลยแหละว่าเราจะพูดว่าอะไรสิ่งนี้จะบันดาลให้เกิดอะไรจะให้เขาส่งผลยังไงต่อเรา เนี่ยค่ะเราต้องตรงนี้เราต้องคิดไว้ก่อนแล้วเพราะว่าถ้าไม่คิดตอนนั้นเราเกิดแบบ เขาเรียกว่าไงนะสับสนน่ะมันก็จะทำให้เหมือนแบบความขลังอ่ะมันอาจจะไม่เต็มที่ดีกว่าเพราะว่าทำไมเราถึงทำเองได้รู้ไหมกิ๊บคิดว่า คือ พรที่เราขอหรือว่าความปรารถนาที่เรามีมันเป็นสิ่งที่เรารู้ที่สุดแล้วคนที่ตั้งสมาธิกับสิ่งที่เราต้องการจะไปถึงมันก็คือเราแล้วเราจะรู้เองว่าเราตั้งสมาธิได้ดีแค่ไหนยิ่งเราตอนที่เราส่งพลังให้กับสิ่งของเหล่านี้แล้วเรารู้สึกว่าสิ่งที่เรามุ่งมั่นมันแรงมาก มันก็จะยิ่งส่งผลให้เรามั่นใจด้วยว่าเนี่ยตัวฉันมีพลังที่จะไปให้ถึงตรงนั้นนะ ต่อให้คุณไม่มีของอะไรเลยแล้วคุณมีสิ่งเนี้ย คุณเองก็คือสิ่งที่เป็นมูให้กับตัวคุณแล้วแหละเส้นผม ผิวหนังฟันเล็บของคุณก็เป็นมูให้กับคุณแล้วอะค่ะมันอยู่กับตัวเราเลยแต่การที่เรามีสิ่งของเหล่านี้มันเป็นการระลึกถึงค่ะแล้วการที่เราต้องไปสัมผัสเขาทุกสัปดาห์ตามแนวความเชื่อที่กิฟได้ยินมาเนาะที่เคยเล่าก่อนหน้านั้นอะมันก็เหมือนเป็นการไปรีมายตัวเองค่ะว่าคุณต้องการอะไรแล้วคุณจะได้อะไร ฉะนั้น การทำของขลังของกิฟในวันนี้ มันก็คือ จะเอาต้นส้มเนี่ย มาวางไว้ตรงหน้านี่แหละแล้วก็อธิษฐานน้องแล้วก็เอาไปวางไว้ในจุดที่เราต้องการวางมันก็เป็น เรื่องความสวยงามทำให้ หิ้งพระหิ้งมูของกิ๊บมันก็ดูน่ารักขึ้นด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะหรือว่าตอนที่เราอธิษฐานจิตน่ะเราไม่จำเป็นจะต้องเอาอะไรมาวางหน้าเราเลยก็ได้เราแค่ทำสมาธิแล้วเราก็อธิษฐานความปรารถนาลงไปในสิ่งของ นี่ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วต้นส้มกิ๊บก็มาอยู่ในหิ้งเรียบร้อยแล้วมันน่ารักดีนะคะ มันน่ารักตั้งแต่เราประกอบแล้วแหละเพราะว่าเราประกอบกับครอบครัวของเรามีแบบคนในครอบครัวร่วมกันมีความสนุกสนานคือต้นส้มเนี้ยมันเป็นความสำราญตั้งแต่เริ่มทำแล้วสำหรับของขลังของกิบปีนี้ก็เท่านี้ค่ะ ก่อนจากกันนะคะก็นี่ค่ะที่บอกไว้ต้นคลิปก็คือที่กิฟทำไอ้กระจกเสือคาบดาบอะค่ะไว้บังเอิญว่าตอนถ่ายกิฟอะตอนนั้นคือแบบมือใหม่ไปหน่อยก็เลยถ่ายแล้วมันก็เป็นอย่างเงี้ยค่ะไม่ค่อยชัดอันนี้คือเอาลงมาแล้วนะคะคือน้องเยินมาก เนี่ยค่ะเขาต้องปิดหน้าไว้อย่างเงี้ยเพื่อไม่ให้เงาเราสะท้อนแต่จริงๆจริงๆอะสะท้อนก็ไม่เป็นไรเพราะของเนี่ยกิฟทำเอง แล้วอธิษฐานให้แค่แบบสะท้อนแบบ อะไรที่ไม่ดีเนาะแล้วตอนนี้น้องก็หมดอายุแล้วก็บอกน้องว่าน้องน้องหมดอายุแล้วนะอะไรที่เราเคยตั้งจิตอธิษฐานไว้ก็ขอให้สลายไปในอากาศแล้วก็เอาน้องใส่ถุง แล้วก็เอาไปทิ้งขยะเลยถุงอะไรก็ได้ค่ะเนี่ยค่ะกิ๊บก็ใส่ถุงนี้ค่ะแล้วก็ทิ้งขยะเลย ก็ถือว่ามาเล่าสู่กันฟังแบบอีหยังวะอย่างนี้ก็มีด้วยก็ถือดูสนุกสนุกกันไปนะคะก็ตรุษจีนนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะเจริญรุ่งเรืองค่ะคิดหวังสิ่งใดประสบความสำเร็จค่ะ